นี่คือไว้ ตกใจ ลูก
ก็ไม่ใช่น้อย
อืม ดูรถอะเยอะมากเลยพ่อ ที่จอดรถมันน่าจะ
ทำอะไรอะ
มันต้อง100 กว่าไร่
ไม่รูปตัวอื่นบ้างเลย
เดี๋ยวดิให้มันคุ้นไม่ทีละตัวไง
อ๋อ เข้าไปรูปก็ได้
เขาเหลือไอ้ตัวนั้นอ่ะมันยังไม่ให้เขาจับได้
ไปรับที่ไหน อ๋อคือเขารับที่ไหนวะ
รับที่กรุงเทพรับที่สวนอัมพรหรืออะไรนั่นแหละ
กรุงเทพ สวนอัมพร พ่อดูให้ด้วย
ค่อยๆลูบ ให้มันตื่นใจเย็น
เขตมันเรียนอยู่ภาคเหนือ แล้วมันเรียนไปทางลพบุรีทางอ่างทองกรุงเทพ
ชื่ออะไรอ่ะ
นครสวรรค์
พ่อชื่ออะไรอ่ะ
ๆสีนินสีนิน
มันปลาย
สีนิน
ภาคเหนือ
อันนี้บัวขาว
อยู่ภาคกลางก็ไม่อยู่ภาคกลาง
อันนู้นไข่
แสนชัย
อันนี้แสนชัยอันนู้นนะ พ่ออันนี้อะไร ปลาเกียว สีนินสีนินยิง มันไม่ค่อยชอบหนูอยู่งูมันก็ไม่ให้เขาจับ
ค่อยๆ
สีนิน
ใจเย็น
ว้ายตกใจ สีนินลูกแม่
ประกาศ เห็นว่า
สีนิน
ๆค่อยๆลูบตัวมันให้มันคุ้นไปเรื่อย
สีนิน สีนินสีนินไปเงี้ยว สีนิน
เวลาเป็นอย่างนี้ไปรับเชียงใหม่มันเขาประกาศ
อุ้ย
ๆต้องค่อยๆลูบมันไปเรื่อยๆมันก็จะคุ้น
ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วได้ราคาของ